ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการสร้างรายได้อีกหนึ่งอย่างของผมเนาะ คือผมออกจากงานประจำมามาทำเกษตร แต่ว่า ไอ้ เกษตรของผมมันก็ยังไม่ค่อยได้ผลผลิตสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า อ่า ไอ้ที่ทำไว้มันก็ ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ เพราะว่าทำงานประจำอยู่ ตอนนี้ก็ ออกจากงานประจำมาดูแลก็ มันก็ต้องหารายได้เสริมไปก่อน เพราะว่าสวนมันยังไม่ให้ผลผลิต ก็ผมก็จะเนี่ยครับผม การเผาถ่านเนี่ยครับ คือมัน ผมว่ามันไปควบคู่กับทำเกษตรได้ครับผม เพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ แล้วก็ ลงทุนก็ลงทุนครั้งเดียวก็คือทำเตา เตาก็เตาง่ายๆเนี่ยครับผม ใช้อิฐบล็อก ผมไม่ได้ทำเตาใหญ่นะ ทำเตาเล็กๆ เผาทีละกระสอบ ไม้ก็นี่ครับผม เป็นไม้พวกไม้พาเลท คือที่ตรงนี้มันต่ำเนาะ เนี่ยบ้านผม คือผมผมจะถมที่ตรงนี้ให้เต็ม ผมก็เลย อ่าให้คนที่รู้จักกัน เอาพวก เศษวัสดุเศษขยะพวก กระเบื้องแตกอะไรพวกชำรุดชำรุดเนาะมาทิ้ง ทิ้งแล้วเดี๋ยวถมดินทีหลัง เนี่ยครับผมมันก็จะมีพาเลทเนาะ พาเลทไม้ ผมก็งัดมา เผาถ่านก็เท่ากับ ทุนศูนย์บาท ก็ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เวลาว่างเนาะ ตอนนี้ก็ ปิดด้านบนเนาะ ปิดปิดฝาเตา แล้วก็ เอาดิน คือผมจะใช้เป็น สังกะสีเนี่ยครับผม แผ่นอ่า เมทัลชีทเมทัลชีทเก่า ปิด แล้วก็เอา แผ่นอิฐวางทับนะแล้วก็เอาปูนเฮ้ยไม่ใช่ปูนดิน ดินปิดทับอีกทีหนึ่ง แล้วก็จุด นี้ก็รอ รอประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับผม รอให้เตาเขาติดดีติดดีเสร็จ ทีนี้เราก็ มีเวลาแล้วครับผม สามสี่ชั่วโมงไปทำอะไรก็ได้ มีเวลาว่างแล้ว ครับผม ให้เตาติดแล้วก็ประมาณนี้ครับ นี่ เราก็ ปิดหน้าเตาไว้ ให้เขา อ่า ไม่ไม่ ไม่เผาไหม้เร็วเกินไป รีไว้ให้อากาศเข้าเล็กน้อย ถ่านมันจะไม่แหลกครับผม เราก็ มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ สามสี่ชั่วโมงครับผมค่อยมาดู ง่ายๆครับผม แล้วก็ สามารถสร้างรายได้ได้ ทำ ควบคู่กับการทำสวนไปด้วย เนี่ยครับ แล้วก็ควันนี่ก็มีประโยชน์กับต้นไม้ด้วย แล้วก็ ช่วยไล่แมลงได้ด้วย ก็ ทำสวนแล้วก็เผาถ่านไปด้วยก็ เป็นอะไรที่ผมว่ามันมันเหมาะเนาะ สามารถทำได้ควบคู่กันไปครับผม ถ้ามีเวลาเหลือเนาะ